สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้หนูนิชาจะมาเล่า 9 วิธีง่ายๆ ทำให้ทุกวันดีขึ้น 1. ตื่นเช้า 5 นาที ตื่นเร็วขึ้น 5 นาที แค่นี้ก็เริ่มต้นวันใหม่แบบชินๆ ไม่ต้องเร่งรีบ 2. ยืดตัวรับแสงอาทิตย์ เปิดหน้าต่างรับแดด ยืดแขนขึ้นฟ้า แค่นี้ก็เพิ่มพลังสดชื่นแบบธรรมชาติ 3. จิบกาแฟหรือชาอะไรก็ได้ บางคนบอกกาแฟ แต่บางคนบอกชาก็ดี จิบอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกฟิน 4. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้ตัวเอง วันนี้ทำอะไรสำเร็จแล้วบ้าง เล็กๆ น้อยๆ เช่น เคลียร์อีเมล อ่านหนังสือ หรือออกกำลังกาย 10 นาที 5. ให้กำลังใจตัวเองหน้ากระจก ลองพูด ฉันทำได้ หรือยิ้มให้ตัวเองบ้าง มันเพิ่มความมั่นใจมากกว่าที่คิดนะ 6. ให้เวลาทำอะไรช้าๆ ไม่ต้องรีบทุกอย่าง บางครั้งแค่ทำอะไรช้าๆ ฟังเสียงเพลงเบาๆ ก็ทำให้ใจสงบขึ้น 7. พูดคุยกับคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ คนดีๆ ที่แค่ได้คุยก็ทำให้รู้สึกดี แชทหาเพื่อน หรือโทรหาใครที่ทำให้คุณยิ้มได้ 8. ลองทำสิ่งใหม่ วันนี้ลองทำอะไรใหม่ๆ ดูสิ ไม่ต้องใหญ่โต เช่น เปลี่ยนเส้นทางเดินกลับบ้าน หรืออ่านบทความที่ไม่เคยอ่านมาก่อน 9. ปิดจบวันด้วยความภูมิใจ ก่อนนอนลองคิดดูว่าเราทำอะไรดีๆ ไปบ้าง แค่นี้ก็ทำให้หลับสบาย พร้อมเริ่มต้นวันใหม่แบบสดใส